ในม.4 เนื้อหาม.4 เทอม1พี่จะแบ่งไว้3เรื่อง เรื่องแรกโคตรง่ายเลยเซต เรื่องที่2ก็ง่ายเหมือนกันถัดจากกันตรรกศาสตร์ 3 ระบบจำนวนจริง อันนี้จะ detail texture เยอะขึ้นมานิดนึง มันผนวกกับการแก้สมการแก้อะไรแบบ ช่ำๆเอาละ เรายกตัวอย่างเริ่มมาหน้าแรก เปิดมาหน้า2นะ เอกสารเรื่องเซตเลยนะ เปิดมาหน้า2เซต เราเล่าให้ฟังก่อนเลยว่ามันเป็นพื้นฐานอะไรทำไมอยู่ๆแบบเฮ้ยทั้งที่แบบม.3 สอนแก้สมการสอนแยกตัวประกอบอะไรมาโอ้โหจัดเต็ม พอขึ้นม.4 อยู่ๆสอนคณิตศาสตร์ที่แบบฉีกแนวไปเลยเรื่องเซตอ่ะโอเคเซตคืออะไร เราพูดเป็นภาพรวมก่อน คือมันเป็นการกระทำการมองกลุ่มก้อนของตัวเลขตัวอักษรหรืออะไรก็ตาม แล้วเอามากระทำบางอย่างพิเศษขึ้นมา มี operation ต่างๆ มีวิธีการที่มันแตกต่างจากบวกลบคูณหารโดยสิ้นเชิงไปเลย ส่วนใหญ่มีประโยชน์ในเชิงการเอาไปสร้างพวกกรุ๊ปตัวแปรเรียกคำสั่งมาทำอะไรบางอย่างกัน อาจจะเกี่ยวกับเชิงเขียนโปรแกรมนิดนึงนะ ได้ด้วยเหมือนกัน เอาละขอพูดเป็นประเด็น แปลตรงๆง่ายๆเซตคือกลุ่มของสิ่งที่เป็นแบบบางอย่างที่เรากำหนด ลักษณะขึ้นมา หรือมีความบางอย่างคล้ายกันมาอยู่ด้วยกัน เช่น ถ้าเราพูดว่าเซตประเทศที่มีพรมแดนติดกับไทย พี่อาจจะพูดว่านี่มีประเทศพม่า ลาว กัมพูชา มาเลเซีย หรือเซตของจำนวนเต็มบวกที่น้อยกว่า 6 นึกขึ้นมาเลย 1 2 3 4 5 หรือเซตจำนวนเต็มลบที่มากกว่าลบ100โอ้โห มากมายไปหมดลบ1ลบ2ลบ3ไปจนถึงลบ99 สามารถระบุจำนวนสมาชิกได้ว่ามีกี่ตัว นะสามารถแสดงว่าหน้าตาสมาชิกแต่ละตัวเป็นอะไรได้บ้างคร่าวๆ หรือบางครั้งมันอาจจะแสดงสมาชิกไม่ได้ หรือบอกจำนวนตัวไม่ได้ว่ามีกี่ตัวก็เป็นได้เหมือนกันโอเคไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไร ซึ่งต่อไปเลย เราจะพูดถึงสัญลักษณ์ที่บางครั้งเวลาทำโจทย์เรื่องเซตหรือไปในเรื่องอื่นที่ใช้ความรู้เรื่องเซตมันจะชอบเขียนสัญลักษณ์หน้าตาพวกนี้มา หน้าตาพวกนี้คืออะไรอ่ะหลักๆนะ ถ้าใช้บ่อยเลยนะ มี 1 2 3 4 ตัวนี้ ไอ้2ตัวนี้นานๆที อันนี้นี่คือแทบไม่เห็นในการสอบหรืออะไรเลยอ่ะ n สัญลักษณ์เหมือนตัวเขียนมีแบบมีฟอนต์มีอะไรแปลกๆ n คือเซตของจำนวนเต็มบวก บางครั้งเรียกจำนวนเต็มบวกว่าจำนวนนับ จำนวนนับคือจำนวนพื้นฐานที่มนุษย์เราสามารถนับแล้วชูนิ้วขึ้นมาดูได้แล้วว่าเราเรียกอันนี้ว่า0เราอาจจะเรียกอันนี้ว่า 1 2 3 4 5 อะไรประมาณนี้เราพูดถึงจำนวนนับแต่ถ้าแบบว่ากันตามหลักคณิตศาสตร์จำนวนนับอันเนี้ยมันกำหนดขอบเขตไว้ว่ามันเริ่มต้นต่ำสุดที่1นะแล้วก็ไป 2 3 4 5 อะไรประมาณนี้ นี่คือ n ต่อไป z z บางครั้งเรียกว่า i บางครั้งก็เรียกว่า z แปลเป็นภาษาไทยนี่คือเซตจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มบวกในที่นี้คือจะเป็นเลขลบ เลข0เลขบวก คือแม่งได้หมด ขอแค่เป็นจำนวนเต็ม ลบ0บวกได้หมด ทีนี้ ถ้าเขียน i ยกกำลังบวก แม่งคือจำนวนเต็มบวกเลยแบบกูต้องการจำนวนเต็มอะเอาแค่บวกอย่างเดียวเท่านั้นด้วยลบไม่เอาศูนย์ไม่เอาหรือ i กำลังลบเอาแค่จำนวนเต็มลบ แล้วก็พวก q อันนี้ไม่ค่อยได้พูดถึงละจำนวนตรรกยะอตรรกยะแทบไม่ค่อยมีเห็นแล้วคือถ้าแบบมีโอกาสไปฝึกข้อสอบแบบพวก entrance ปีลึกๆ20 ปีย้อนหลัง15 ปีย้อนหลังอาจจะเคยได้เห็น แล้วก็อันนี้ยังคงยอดฮิตอยู่ตัว R เซตจำนวนจริงใช้โคตรบ่อยสุดเอาละเราพูดถึงการเขียนเซต เซตมีหลักการเขียนอยู่2แบบ1แบบแจกแจง แจกแจงหลักการง่ายมาก เราจะโชว์สมาชิกทุกตัว โดยที่ข้างในวงเล็บ แต่ละตัวจะคั่นด้วยเครื่องหมายลูกน้ำไม่ว่าสมาชิกนั้นจะซ้ำกันหรือไม่ซ้ำกันก็ตามอันนี้ยังไม่ได้พูดถึงประเด็นกำจัดตัวซ้ำหรืออะไรขอแค่โชว์ครบทุกตัวจบ2แบบเงื่อนไขแบบเงื่อนไขเนี่ยมันจะมีการใส่ขีดตรงนี้ออกมา ทางซ้ายมือจะเป็นการบอกว่าเราจะให้ตัวแปรอะไรเป็นสมาชิกของเซตนี้แล้วตัวแปรเนี้ยเป็นประเภทที่ลักษณะยังไง2เราก็จะให้เงื่อนไขว่าตัวแปรเนี้ยจะเป็นสมาชิกเซตนี้ได้ต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับมันจะมีเงื่อนไข2อันเงื่อนไขตัวแปร กับเงื่อนไขของความสัมพันธ์ตัวแปร รวมผนึกด้วยกันเรียกว่าเงื่อนไขมันจะมีความวุ่นวาย texture วุ่นวายนิดนึงประมาณนี้ประมาณนี้ หลักการต่อไปสุดท้ายมักจะเจอบ่อยมากถ้าเซตไหนไม่มีสมาชิกเลยคือแบบเป็นเซตที่เราเรียกว่าว่างเปล่า คือเขียนปีกาได้นะข้างในไม่เห็นอะไรเลยไม่มีอะไรอยู่ในนี้เลย เราเรียกความว่างเปล่าว่า เซตว่างคือเซตที่แม่งไม่มีอะไรเลยโผล่มาในนี้ เป็นเหมือนอากาศเป็นความว่างเปล่าสามารถเขียนแทนวงเล็บปีกาว่างเปล่าด้วยวงกลมเสียบไม้คือบางคนจะเสียบตรงอย่างนี้เสียบเอียงอย่างนี้มันต่างกันไหมพี่เอาจริงๆในเชิงสัญลักษณ์ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่หรอกสื่อความหมายเดียวกันว่าเซตว่างแล้วกันถ้าใช้ในแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวไม่ซีเรียสยังไงก็ได้ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างแบบฝึกหัด ข้อที่3เราให้ข้อมูลมาว่า จงเราตั้งคำถามมาว่าจงเขียนเซตต่อไปเนี่ยให้อยู่ในรูปแบบแจกแจงสมาชิกแต่เราให้เป็นเงื่อนไขมา และถ้าพี่ตั้งมาว่า x ตัวนี้แล้วก็มีขีดขีดเป็นการบอกว่าทางซ้ายมือนี่คือตัวแปรที่เราจะใช้เป็นสมาชิกของเซต ต่อไปขวามือก็เป็นการระบุคุณสมบัติว่าตัวแปร x เนี่ยมันจะเป็นสมาชิกได้มันต้องเป็นอะไรอันนี้มาเป็นภาษาไทยเลยมันจะเป็นสมาชิกได้เมื่อ x นั้นเป็นจำนวนเต็มบวกแบบเลขคู่ ที่น้อยกว่า10อ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โหเขียนขึ้นมารัวๆเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แต่ต้องการจำนวนเต็มบวกที่คู่คู่คืออะไรคู่คือเลข2ต่อไป4ต่อไป6ต่อไป8อ่ะ10ต่อไปแต่ใช้คำว่าจำนวนเต็มบวกคู่ที่น้อยกว่า10พี่ถามนะ10เอาไหม10เอาป่ะ บอกนี้เลย แบบไฟๆอ่ะ10ไม่เอานะโอเค ทีนี้คำถามคือเฮ้ย เลขคู่พี่เพิ่งพูดอาจจะเคยพูดว่า0ก็เลขคู่นะแต่ตรงนี้ต้องบอกก่อน0เรียกว่าเลขคู่แต่0ไม่เรียกว่าจำนวนเต็มบวกการที่มันมีคุณสมบัติเพียงแค่อย่างใดอย่างหนึ่งแต่ไม่ได้ครบทั้งหมดถามว่าเอามาคิดไหมเอาไม่ต้องเป็นจำนวนเต็มบวกด้วยและต้องเป็นเลขคู่ด้วยดังนั้นก็เลยเอามาตั้งแต่1ถึง10แล้ววิเคราะห์ต่อเหลือ2 4 6 8เอามาเขียนเรียงกัน แต่ละตัวคั่นด้วยลูกน้ำ6 8และถ้ามั่นใจว่าจะจบเซตแบบแจกแจงโชว์เลย2 4 6 8นี่คือจำนวนเต็มบวกประเภทเลขคู่และน้อยกว่า8โอเคไหมจำนวนเต็มบวกประเภทเลขคู่และน้อยกว่า8แค่นี้สั้นๆอ่ะต่อไปถ้าเราใส่แบบเชิงแบบสัญลักษณ์มากขึ้น เล่นแบบกติกาสัญลักษณ์มามากขึ้นนะถ้าใส่สัญลักษณ์มามากขึ้นยังไงดีพี่ใส่กติกาสัญลักษณ์มามากขึ้นก็ไม่มีอะไรเอ็งแหกตาดูตรงขีด ขีดคือคุณสมบัติของตัวแปรต้องการให้ตัวแปรเป็น k โดยมีข้อแม้ว่า k จะต้องเป็นสัญลักษณ์นี้ เหมือนตัว u มีขีดตรงกลางและตะแคง อันนี้อ่านว่าเป็นสมาชิก อันนี้อ่านสัญลักษณ์นี้ว่าเป็นสมาชิกถ้าอ่านมาอีกรอบอ่านว่า k เป็นสมาชิกของ ตัวเลขเซตประเภท i ติดลบ i กำลังลบก็คือจำนวนเต็มลบ โอเคฟังดูอาจจะเหมือนแบบเฮ้ย โอเคก็จำนวนเต็มลบ ทีนี้ต้องเป็นตัว k เอาแบบคิดแบบไม่สนใจอะไรเลยนะต้องเป็นตัว k ที่ทำให้สมการเนี้ย แม่งเป็นจริง คำถามคือตัว k ยกกำลังสองแล้วได้16มีเลขอะไรบ้างคิดได้เลยจำนวนเต็มจำนวนเต็มในโลกนี้มีอะไรบ้างยกกำลังสองแล้วกลายเป็น16หมด ถ้าพูดถึงการแก้สมการนะอันนี้คือถ้าถามว่ามันเป็นแก้สมการนะเนาะ ถอด root ถอด root k เหลือ absolute k ถอด root 16เหลือ absolute 4ทุกครั้งถอด root จะเกิด absolute absolute 4ได้4แต่ absolute k มันไม่อย่างนั้น absolute k มันเปิดต่อเป็น k เท่ากับบวก4กับลบ4ทุกคนเวลาทำถอด root น้องจะข้ามไปสู่ตรงนี้กันแต่อย่าลืมนะว่าที่มาคือตรงนี้แต่เอาแบบโดยตรงนี้แล้วกันที่มาตรงนี้ ยังไม่สำคัญสำหรับข้อนี้แต่มันจะสำคัญบางข้อที่ซับซ้อนขึ้น แต่ทีนี้นะ สองตัวเนี้ยคือสิ่งที่ทำให้เงื่อนไขนี้เป็นจริงแต่มันต้องทำให้เงื่อนไขซ้ายขีดและเงื่อนไขขวาขีดต้องทำให้เงื่อนไขรูปควยตัวเนี้ยน้องมันเป็นจริง เซตแบบมีเงื่อนไขที่เรียกว่าเซตควย ควยเป็นจริงสมาชิกนั้นได้ น้องต้องทำให้ไข่ข้างขวากับไข่ข้างซ้ายมันเป็นจริงแล้วเงื่อนไขพี่เรียกเซตควยนะไข่ข้างขวาเป็นจริงด้วย2ตัวนี้ แต่ไข่ข้างซ้ายบอกว่าเลขที่ใช้ได้ต้องติดลบนะ เลขที่ใช้ได้ต้องติดลบโอเคครับ ขยี้บวก4ทิ้งแบบไม่ลังเลต้องทำให้เงื่อนไขไข่ข้างซ้ายไข่ข้างขวาเป็นจริง ดังนั้นสรุปเซตข้อ2ได้แค่ลบ4ตัวเดียวเท่านั้น ต้องบอกก่อนนะว่ามันต้องทำให้เงื่อนไขเป็นจริงทั้งไข่ข้างซ้ายและไข่ข้างขวา อันนี้ต้องระวัง ต้องระวังนะ โอเคไหม งงไหมน้อง เคลียร์ไหมเคลียร์ไหม ข้อ2บวก4ไม่เอา ต้องทำให้มันเป็นจริงด้วย ส่วนข้อ3นะ ส่วนข้อ3บอกตรงนี้ก่อน คือสำหรับ ข้อที่3เนี่ย สำหรับข้อที่3นี่คือยังไงสำหรับข้อที่3เนี่ยมันมีความกวนตีนอยู่อย่างหนึ่งครับน้องข้อที่3นะ ไม่งงนะ มีไข่มาเหมือนเดิมไข่ข้างซ้ายบอกเพียงแค่ว่า ตัวแปร x จะเป็นสมาชิกโดยไม่ระบุแฝงว่าตัวแปร x ต้องเป็นประเภทอะไร ส่วนไข่ข้างขวาบอกว่า ตัวแปร x อยู่ในสมการนี้เฮ้ยแก้สมการให้กูหน่อยดีว่าได้อะไรแก้สมการให้กูหน่อยดีว่าได้อะไรสมมุติถ้าเอาไปแก้สมการนะ น้องจะได้ว่า 3x บวก5เท่ากับ16ย้ายข้างบวก5ไปลบ เหลือ11ย้ายข้าง3ไปหารเฮ้ยเหลือ11ส่วน3ทีนี้ได้ x เท่ากับ11ส่วน3ไม่ได้ระบุหรือแบบใช้คำนี้เลยคือไม่ได้เจาะจงเลยอะว่ามันจะต้องเป็นประเภทจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบจำนวนจริงจำนวนติดรูทจำนวนทศนิยมไม่ ขอแค่ มึงได้ค่า x มาไข่ข้างซ้ายเป็นจริงขอแค่มึงแก้หาค่า x จากไข่ข้างขวาได้กูก็จริงกับมึงด้วยไข่ข้างซ้ายไข่ข้างขวาไม่ห้ามสรุปเลย เป็นเซต ของตัวเลข11ส่วนด้วย3เท่านั้นต่อไปเว้ย มันจะมีประเด็นพวกเงื่อนไขนะน้อง มองเงื่อนไขต่อดีๆอันนี้ยังไม่ตั้งอะไรเยอะต่อไปข้อ4เซตเงื่อนไข คือเซตควยต้องทำให้ไข่ข้างซ้ายและไข่ข้างขวาเป็นจริงคราวนี้ไข่ข้างซ้ายบอกว่าตัวแปรของเซตนี้คือ m จะเป็น m ที่เป็นสมาชิกได้ m ที่แก้เงื่อนไขไข่ข้างขวาได้ต้องทำให้เป็นจริงของไข่ข้างซ้ายด้วยคือเป็นจำนวนเต็มลบ ไข่ข้างขวาบอกว่าโอเค เงื่อนไขนี้ถ้าเราพูดว่า m เป็นจำนวนเต็มแล้วกันนะ เลขจำนวนเต็มที่มากกว่าเท่ากับ5แม่งมีอะไรบ้างอะ นึกในใจเลยแม่งก็5 6 7 8 9 10คือ ไปได้เรื่อยๆแบบเล่นไม่มีที่จบ แต่ มึงบอกพี่ได้ปะอ่ะลองตอบพี่มาดูง่ายๆนะ น้องว่าพี่ขีดแค่5ตัวนี้แล้วกันมีตัวไหนไหมหรือตัวที่อาจจะมากกว่า9ก็ได้ที่มันเป็นจำนวนเต็มติดลบ ถ้าเรายิ่งไล่เขียนต่อจาก9 10 11 12ไปเรื่อยๆมีจำนวนไหนได้ไหมที่แม่งเป็นจำนวนเต็มติดลบลองคิดง่ายๆนะ ไม่มีนะ ไม่มีถูกต้องมันไม่มี คือต้องพูดตรงนี้ก่อนว่า ทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้มึงทำให้ไข่ข้างซ้ายเป็นจริง แต่ไม่มีตัวส้นตีนอะไรเลยที่ทำให้ไข่พูดผิดเอาใหม่ ทุกตัวที่พี่เขียนมา5 6 7 8 9ทำให้ไข่ข้างขวาแม่งจริงหมดเลยน้องแต่ไข่ข้างซ้ายมึงแบบ มันไม่จริงอ่ะ <coughs> ตั้งแต่5 6 7 8 9ไม่มีตัวไหนเป็นจำนวนเต็มติดลบเลยฉะนั้นถามว่าเอาอะไรมาเป็นสมาชิกเซตได้ ไม่มีอะไรเป็นสมาชิกเซตได้นี่คือเซตที่ว่างเปล่า และเซตที่ว่างเปล่าจะเขียนเป็นสัญลักษณ์วงกลมเสียบไม้ตรงกลางเอียงเบี้ยวนิดนึงก็ได้เรียกว่าเซตว่างไม่มีสมาชิกอะไรที่ตอบสนองเงื่อนไขนี้ได้เลยไม่มีสมาชิกอะไรเลยที่ตอบโจทย์ได้ โอเคไหม <coughs> ทันไหม ทันนะ ได้อยู่นะ โอเคไหม กมลวันนะน้องกมลวันงงปะวะ พิมพ์มาได้นะ พี่เขียนอะไรแบบไม่เคลียร์หรือว่าแบบ งงพิมพ์ได้ถามได้ มีไหม ถ้าไม่งงอะไรลองแหกตาดูข้อ5ลองแหกตาดูข้อ5น้อง ลองกระเด้าข้อ5ดูนะ <coughs> คิดว่าข้อ5สร้างผลงานยังไงดีคิดว่าข้อ5เราจะแบบสร้างผลงานยังไงดีข้อ5ไม่งงนะ ไม่ติดนะ โอเคนะ ถ้าไม่งง ถ้าไม่ติดนะเว้ยถ้าไม่งงถ้าไม่ติด งั้นแหกตาไปดูต่อข้อต่อไปข้อ5ตัวแปรเป็น n เล็ก มีสเปคว่า n เล็กเป็นจำนวนนับจำนวนนับคือจำนวนเต็มบวกไข่ข้างซ้ายบอกแบบนี้ไข่ข้างขวาบอกว่า n ที่เอาไปทดสอบต้องเป็นตัวเลข n ที่เป็นเลขคี่และเลขคี่ไม่เกิน50จำนวนเต็มบวกที่เป็นเลขคี่ไม่เกิน50มีอะไรบ้าง ไล่เลยนะ1 3 5 7คือถ้าเขียนเอาหมดมันยาวมาก ถ้าเรารู้ว่ามันจะต้องยาวมากๆสามารถ จุดจุดจุดอย่างนี้ได้แล้วบอกตัวสุดท้ายก็พอว่าไม่เกิน50คืออะไรน้องว่าตัวสุดท้ายไม่เกิน50คืออะไรดีจำนวนเต็มบวก ที่ไม่เกิน50ในใจพี่ก็คิด49แม่งก็น่าจะแค่49ว่ะ แล้วบอจบฉ่ำเท่านี้ถามว่านับได้กี่ตัวต้องโชว์ทุกตัวไหมไม่จำเป็นเพราะว่าไม่ได้ถามถึงว่าจำนวนสมาชิกมีกี่ตัวแต่มันสามารถหาได้แต่ณตอนนี้ไม่จำเป็น งงไหม <coughs> โอเคอยู่นะ ทันนะ <laughs> ฉ่ำไหมน้อง มีอะไรอยากพิมพ์ถามได้ อันนี้เริ่ม 1 2 3 4 5 คือถ้าใครเพิ่งมาตอนนี้พี่อยู่ในหน้าที่ 3ทำไป 5 ตัวอย่างสั้นๆ 5 ตัวอย่างสั้นๆ 1 2 3 4 5 โอเคเว้ยถ้าไม่งงนะ งงไหม <coughs> งงไหมงงไหม49เป็นจำนวนคี่น้อง เพราะว่า เวลาเลขที่มันเกินแบบเอางี้แล้วกัน ถ้าเลขมันหลักหน่วยเราก็แค่ดูว่า1 3 5 7 9เราเรียกว่าคี่ถูกไหมแต่ถ้าคือน้องขึ้นสูงกว่านั้น2หลัก น้องอาจจะเห็นตรงนี้ว่าเป็นเลขคู่ ใช่4คือเลขคู่แต่การกำหนดคู่คี่กำหนดที่หลักหน่วย การเป็นคู่การเป็นคี่กำหนดที่หลักหน่วยงั้น ถ้าน้องบอกว่า49เป็นคู่น้องให้เหตุผลอธิบายทางคณิตศาสตร์ได้ยังไงว่า48จะต้องเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ถ้าเราบอกว่า49เป็นเลขคู่ มึงฟังเรางงไหมคี่กับคู่สลับกันเสมอ อ่ะ48 49 50ถ้าน้องบอกว่าอันนี้เป็นคู่นะ อันนี้มันก็คู่ด้วยอันนี้มันก็น่าจะคู่ด้วยแล้วใครเป็นคี่มันไม่มี ฟังดูงงไหม อ่ะแต่49พี่บอกก่อนนะมันเป็นเลขคี่ไว้น้อง <laughs> ไม่ใช่คู่นะเว้ยมึงงงป่ะ การเป็นคู่การเป็นคี่ไม่ได้ดูที่เลขทุกหลักไม่ได้ดูแค่ว่าเฮ้ยหลัก10เลข4เลขคู่กูคู่แม่งเลยไม่ มันคือการแหกตาดูว่า เลขคี่มึงตรงเนี้ยคือเลขอะไรนะเว้ยน้องอันนี้สำคัญนะไม่เป็นไรถามได้คำถามมึงดูประหลาดแค่ไหนกูยินดีตอบ การดูคู่คี่ดูที่หลักหน่วยจำไว้ อันนี้คือเลขคี่โอเคเปล่า ไม่ใช่คู่งงไหม เคลียร์ไหมน้อง <laughs> เราไม่ดูที่เลขหลักหน่วยคือต่อให้เลขเยอะกว่านี้เป็นหลักล้านหลักหน่วยเท่านั้นคือ identity ระบุคู่คี่โอเคเยี่ยม ข้อ6ข้อ6นะเซตแบบมีเงื่อนไขอันนี้คือเซตควยนะครับน้องเงื่อนไขไข่ข้างซ้ายบอกว่า x อะไรก็ได้ขอแค่เป็นจำนวนเต็มเป็นจำนวนเต็มแบบพูดลอยๆเต็มบวกได้เต็มลบได้ เต็มศูนย์ได้ ทีนี้ เป็นจำนวนเต็มที่แทนในอสมการค่าสัมบูรณ์นี้ แล้วอสมการค่าสัมบูรณ์นี้เป็นจริง พี่พยายามนึกถึงเลข0 1 2 3 4 5ก่อนแล้วกันนะ0ก่อนนะปากกาเขียนไปที่0 1 2 3 4ถ้าเราเอาเลข0แทนไปในนี้ ก็จะได้ว่า absolute 0น้อยกว่าเท่ากับ2 absolute 0น้อยกว่าเท่ากับ2 absolute 0ก็คือเลข0 0น้อยกว่าเท่ากับ2อันนี้จริง เลข0จริง น้องว่าเลข1จริงไหม absolute 1เท่ากับ1 1น้อยกว่าเท่ากับ2พี่ว่าเฮ้ยจริงนะ คำถามเลย เลข2จริงไหมถ้าเอา2ไปแทนใน absolute absolute 2น้อยกว่าเท่ากับ2คำว่าน้อยกว่าเท่ากับคือซ้ายมือจะเท่ากับขวามือหรือซ้ายมือน้อยกว่าขวามือก็ได้อสมการจริงทันที น้องว่าถ้าพี่แทน2จริงป่ะ ถามว่าพี่ทำไมพี่ไม่ลองทศนิยมก็ x สั่งชัดเจนว่าเอาแค่จำนวนเต็ม absolute คืออะไรอ่ะ absolute นะครับ absolute นะครับมันคือภาษาไทยเรียกว่าค่าสมบูรณ์ <coughs> ต้องอธิบายเร็วๆนะ เป็นเครื่องหมายที่เอาไว้ใช้หาระยะทางตั้งแต่เลขตำแหน่งนั้น ไปจนถึงเดี๋ยวมีคนถาม-1หน้าเดี๋ยวพี่อธิบายแป๊บหนึ่ง absolute คือใช้หาตัวเลขตำแหน่งว่าบนเส้นจำนวน เลขตำแหน่งต่างๆห่างจากเลข0เท่าไหร่สมมติถ้าพี่เขียน-2พี่บอกว่าตรงนี้2นี่คือ absolute -2ระยะห่างตั้งแต่-2ถึง0ห่างเป็นจำนวนความยาวกี่ unit step 9ห่าง2 unit step 9อะไรประมาณนี้สมมติถ้าพี่เขียน6 absolute 6เท่ากับ6คือการบอกว่าเนี่ยเลข6ถึง0ห่างกัน6 unit step 9นับทีละ1จำนวนเต็มเป็น1 9 6คือ6 9 6ช่องอะไรเงี้ยประมาณนี้นะ ตรงนี้ <coughs> จะไม่ลง detail อะไรมากมายเท่าไหร่แต่เดี๋ยวมันจะมีเรียนแบบลึกๆในระบบจำนวนจริงที่มันจะยากกว่านี้แน่นอน ต่อไป2เป็นอ่ะพี่พูดแต่เลขจำนวนเต็มเลยนะ แต่ถ้าตั้งแต่มากกว่า2ขึ้นไปพี่ว่ามันไม่ได้ละ มันไม่ได้ บอกตรงนี้เลยมันมีเลขจำนวนเต็มบวกที่ได้แม่งมีจำนวนเต็มลบด้วยครับ มึงว่าจำนวนเต็มลบอะไรได้บ้าง อย่างที่เราบอกไปนะ absolute คือการหาระยะทางระหว่างตำแหน่งเลขนั้นไปสู่เลข0เลขจำนวนเต็มลบที่ห่างจาก0แล้วห่างความห่างนั้นน่ะมันเท่ากับ2พอดีหรือห่างน้อยกว่า2มันมีอะไรบ้างพี่ยกตัวอย่างควายๆเลย-1อ่ะเพราะอะไรก็ถ้าเองเอา absolute ใส่ให้-1สำหรับในทางคณิตศาสตร์ absolute เป็นเครื่องมือที่ถ้ามันเห็นเลขข้างในเป็นอะไรมันจะเป็นการบอกตัวเองว่าช่างแม่มันกับเครื่องหมายลบหยิบเลขข้างในออกมาอย่างเดียวแค่นั้น